สวัสดีครับพบปะกับปิงการกลึงครับ ลงเครื่องแล้วเรียบร้อย ทำงานได้แล้วเรียบร้อย นะครับ ลงเครื่องเมื่อคืน ตอนประมาณสามทุ่ม แล้ว ไอ้ลงสองทุ่มกว่าสองทุ่มครึ่ง แล้วสี่ทุ่ม วันนี้ก็ ทำงานเลยนะครับ บ่เสียเวลานะ กว่าสิทำงานได้ก็เจียบเจียงครับมาตั้ง ทำความเข้าใจกับเครื่องมันก่อนอันนี้กำลังต่อสาก นี่เป็นสากไอ้เข้าเจาะบาดาลนะครับ ความแข็งก็ แข็งบ่บ่แข็งนะครับสำหรับ แต่ก็มีความแข็ง แต่ก็บ่บ่ได้แข็งแบบกระดอก บ่คือเผา บ่คือเผาที่ผมซื้อมาบ่บ่บ่ทอเผา เอส ซี เอ็ม นะครับ มื้อนี้น่าจะเป็น เอส ห้าสิบ อ่า เอส สี่สิบห้า คิดว่าน่าจะเป็น เอส สี่สิบห้า นะครับเพราะว่ากึ่ง กึ่งง่ายๆเลยกึ่งแบบ หวานเจี๊ยบหวานปาดน้ำ นะครับ อันนี้กำลังสีต่อนะครับนี่นะครับห้อยตัวห้อยสีจังสี ประมาณนี้ เราก็จะ ทำเป็น taper นะครับ เป็น taper แล้วก็ทำการเชื่อมนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเชื่อมแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิกิบขนาดใดนะครับ รับประกันความคงทนนะครับ บ่มีหักบ่มีงอ สำหรับคลิปนี้
งานเยอะ งานเยอะเท่าเดิมไหม
ผมว่าผมส่งไปหลายเติบเลยลบไปหลายแล้ว มันก็ยังเต็มกระดาษนี้คือเก่าอยู่ เงือดงอบักขามหวานแล้ว เต็มกระดานอยู่ซุ่มบ่เขียนก็มีพี่ซุ่มบ่ทันได้เขียน อันนี้คือบ่ทันได้เขียนนี่ นี่สากเครื่องสากสี่หุ่นหกหุ่นทอสองทอสองนิ้วครึ่งเฮ็ดบล็อกอีก มีแต่ผู้อยากได้เร็วๆโทรมาเดี๋ยวไปสั่งเห็นปะ ใกล้แล้วครับผมก็ว่าใกล้แล้วครับเดี๋ยว จะใกล้บ่ใกล้มาเบิ่งกระดาน เนาะ ผู้ใดอยู่ไสนี่ ผู้ใดอยู่ไสเบิ่งเอา นี่ผมเฮ็ดจากทางนี้เด้นี่ ได้ขึ้นมาทางนี้ นะครับ โทรมาใกล้แล้วไม่สร้างใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้ฮอดคิวแล้ว
บ่แม่น
บ่ บ่ได้ตัวเด้
ใกล้ ใกล้แล้วช่างใกล้ตายแล้ว
ใกล้แล้วครับใกล้สิเป็นบ้าแล้ว กับการรับโทรศัพท์ เร่งให้ทุกคนเตรียมให้ทุกคน ลงลงไว้สองเครื่องนี่เพื่อ มันบ่ทันนะครับอันนี้คุณพ่อเฮ็ด เครื่อง เครื่องสองคนกับคุณพ่อนะครับ ต้องแล้วมื้อนี้ต้องแล้วสองอย่าง ถ้าสองแล้วสองอย่างถือว่าสุดยอดแล้วครับ เอาฝากไว้ส่ำนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ฝากติดตามปิงการกลึงด้วยนะครับสวัสดีครับ